สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็พบพ้อกับยายบรรคือเก่า มื้อนี้ยายบรรพามาไหว้ศาลแม่ฮันนี่เนาะ อยู่ที่บ้านเกิดของแม่ฮันนี่เอง เพิ่นก็สิสร้างไว้หลายปีแล้วเนาะ สร้างไว้หลายปีแล้วมาพี่น้องพาไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ แม่ฮันนี่ เรามาสักการะบูชาเรามาไอ้นี่เนาะ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อแม่ มาจ้าไปไหว้ศาลนำกันพี่น้อง สาธุ ขออนุญาตแม่นะคะ ขออนุญาตแม่ฮันนี่เด้อ นี่มาศาลแม่ฮันนี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากเห็นอยากเบิ่งเนาะ ศาลที่อยู่บ้านเกิดของเพิ่นน่ะ มีอั่นหลวงพ่อเพิ่นมาสร้างไว้ให้เนาะ หลวงพ่อเพิ่นมาสร้างว่าแม่ฮันนี่ไปเข้าฝันว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็เลยมาสร้างอยู่ที่บ้านเกิดของแม่ฮันนี่เอง เป็นบ้านเมย ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่สิ่งที่นำมาก็มีดอกไม้ธูปเทียน ธรรมดาถ้ามีพวงมาลัยก็เอามาเนาะ สาธุ ขอให้แม่ฮันนี่คุ้มครองทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อ อันนี้ภาพมันก็มันสะท้อนแสงหรือเปล่า สะท้อนแสงเนาะ อืม ขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวยายบรรไหว้ก่อนเนาะ ปังๆเด้อ ขอให้ผู้ใดได้ดูคลิปก็ขอให้รวยๆ ถูกลอตเตอรี่ทุกคนเด้อ สาธุ พี่สาวเพิ่นนั่น โอ้ญาติเพิ่นเนาะ ญาติเพิ่นนั่นว่าว่างหันว่าอั่นถ้ามาหาเพิ่นเราก็เสี่ยงโชคแหน่เด้อว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวยายบรรเซียนนี่ลงเสี่ยงเบิ่งเด้อ คนคนคนเดี๋ยวเซียนยายบรรไม่ได้เห็นเลย เอามาจับขึ้นมาลูกที่หนึ่ง ห้าพี่น้องได้ห้าแล้ว <laughs> ได้ห้าเข้าไปอีก คนคนคนยายบรรไม่ได้เบิ่งเลยเอออันนี้เก้าหรือหกนี่ฮะมันเป็นเลขสไนเลขเก้าหรือหกนี่ โอ้อันนี้เลขเก้านี่นี่เนาะเออเลขเก้าเอาสามตัวสามตัว ไม่เห็นได้นี่ไม่เห็นได้ยายบันไม่เห็นได้ ดูที่นี่ ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นอยู่ไหนอยู่ไหน สามพี่น้อง ห้าเก้าสามยายบันได้ห้าเก้าสามอันนี้เป็น เนาะเออแล้วแต่ความเชื่อเด้อขอให้ปังๆเด้อแม่เด้อขอให้ปังๆ นี่พี่น้องโอ้นี่ไง รูปแม่ฮันนี่อ่ะรูปแม่ฮันนี่เนาะขออนุญาตด้วยค่ะ ขออนุญาตเด้อ นี่รูปแม่ฮันนี่ นี่จ้า ให้ให้เบิ้งรูปนะจ้าเนาะนี่รูปแม่ฮันนี่อัน นี่เด้อมันก็อยู่ในกระจกเนาะ ในกระจก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะห้าเก้าสามเมื่อกี้เนี่ยเป็นแนวทางเฉยๆยายบันไม่ได้ไอ้นี่เนาะยายบันก็ อันยายบันเป็นคนบัน ไม่ค่อยได้อันซื้อปันไดแม่ก็มาแล้วก็มีคนแนะนำญาติเพิ่นญาติเพิ่นแนะนำเนาะจ้าเนาะว่าอัน อันถ้าไปแล้วอัน อันจับอันเลขในเด้อว่าซั่นว่า <laughs> จับในเด้อเผื่อเผื่อจะมีอัน บุญวาสนานำเพิ่นว่าซั่นเนาะสาธุขอให้อัน ทุกคน รวยๆเด้อแนะแนวทางแค่เป็นแนวทางเฉยๆเนาะ สาธุสาธุสาธุ ธุ ขอให้ทุกคน มีความสุขเด้อแม่เด้อขอให้คุ้มครองทุกคนขอให้มีความสุขให้รวยๆรวยๆ สาธุสาธุสาธุ